ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะ ช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับครับเพื่อนๆวันนี้เป็นพระเมืองกาญจน์นะครับเป็นของวัดดอนชะเอมนะอ่าเป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตปีห้าแปดนะครับก็ ไม่เก่ามากนักประมาณ ห้าหก ปีนะครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเป็นพระท่ากระดาน นี่ สวยนะสวย อันนี้ก็กล้องเดิมๆของเขานะครับประมาณนี้นะเพื่อนๆ โอเค อ่า เดี๋ยวดูรอบองค์ก่อนนะครับว่ามีสัญลักษณ์อะไรระบุหรือเปล่าว่าเป็นของวัดนั้นวัดนั้นนะอ่ามีจริงด้วยเพื่อนไหมครับ อ่าเขาจะบันทึกไว้ชัดเจนกันเราสับสนนะครับว่าพระท่ากระดานองค์นี้นี่ออกจากวัดไหนนะครับ อ่าเป็นออกจากวัด ดอนชะเอมนะเขาย่อวอดอนะครับเห็นไหมชัดเจนนะเพื่อนชัดเจน นะวอแหวนดอเด็กออ่างนะครับ โอเคเลยนะครับ อ่า มีสัญลักษณ์ที่ชัดเจนครับว่าอยู่วัดไหนนะครับ ต่อไปก็จะชัดเจนมากๆนะสำหรับพระองค์นี้นะครับ เพราะเราจะได้ไม่สับสนวัดนะครับเมื่อไม่มีกล้องเนี่ยสมมติว่าไม่มีกล้องไม่มีอะไรเลยเนี่ยเรายังมี สัญลักษณ์อะไรบางอย่างเนี่ยที่อยู่ในตัวองค์พระนะครับเพื่อนๆจะทำให้เราเนี่ยเป็นข้อสังเกตของพระองค์นั้นๆได้ง่ายขึ้นนะแต่ว่าที่เขาดูวัดแยกวัดอะไรกันได้เนี่ยสำหรับพระที่ไม่มีอะไรบันทึกไว้เลยเนี่ยเขาดูที่พิมพ์พระนะครับพิมพ์พระพิมพ์พระคืออะไรนะเพื่อนก็คือมีรายละเอียดการวางมืออ่า ประมาณไหนหน้าตาขององค์พระที่แกะเนี่ย อ่าประมาณไหนนะครับอ่าโอเคนะเขาก็จะดูประมาณนั้นนะอ่าตรงไหนเล็กตรงไหนใหญ่ก็คือดูพิมพ์พระนั่นแหละก็ดูว่าอ่า บล็อกเนี้ยพิมพ์เนี้ยเป็นของวัดไหนนะครับทำให้เขาสามารถแยกได้นะครับแต่บางคนเนี่ยที่ไม่มีความชำนาญมากนักนะเพื่อนๆอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยถ้าไม่มีสัญลักษณ์นะครับ บางองค์ก็ดูไม่รู้นะครับว่าเป็นของวัดไหนนะเพราะบางองค์เนี่ยมีศิลปะการแกะที่คล้ายคลึงกันนะครับแต่ว่าแบบนี้ชัดเจนนะครับว่าเป็นของวัดดอนชะเอม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่ประมาณนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมครับโอ้โหครับ ครับผงอะไรพวกนี้โอ้เต็มเลยนะ เพื่อนโอเคเลยแบบนี้ใช่ไหม อืม เห็นไหมครับ เขาจะเกาะตัวกันเลยนะ อืมเนี่ยเพื่อน อ่าโอเคเลยนะเพื่อนโอเคเลยแบบนี้ ภาพรวมนะครับ สวยงามสวยงามพวกนี้ ชัดเจนวรอนะครับโอเค อ่า นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่าเป็นพระท่ากระดานวัดดอนชะเอมนะ อ่า ออกงานปิดทองปีห้าแปดนะเพื่อนๆ โอเคครับ อ่าใครมีก็ประสบการณ์ร่วมคอมเมนต์ได้นะครับ พูดคุยกันนะโอเคนะเพื่อนๆวันนี้ก็มาชวนดูพระแท้กัน กันนะ วันนี้ก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ฝากพระวัดดอนชะเอมไว้ด้วยนะครับโอเคเพื่อนๆวันนี้ขอตัวลาไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม